แม่ปลานี่ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่จังครับใหญ่แล้วทุกคน
ได้ไหม
ตัวใหญ่มาก้
โอ
ดูดูดู
โห
เยอะมากสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผม Kyawda Aearr(จอดา เอ้อาครับผมวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาวิ่งน้ำในโต้หนองโบงกันนะครับ คือมันเป็นบ่อแบบว่ามันใหญ่มากทุกคนพอทำที่กักน้ำเสร็จแล้วนะครับผมทำที่กักน้ำสองชั่วโมงครับเราดูกันว่าจะได้ปลาหรือเปล่าครับวันนี้ มาแบบว่า อยู่ในต้นของบัวนะครับทุกคน บ่อใหญ่มากนะครับ ไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่านะทุกคน เพื่อนๆมาวิ่งน้ำด้วยกัน ถือว่าปลาจะมีนะครับ เดี๋ยวผมวิ่งน้ำเสร็จแล้วเราพาเพื่อนๆเข้าไปข้างในนะครับมาดูกันว่ามีปลาหรือเปล่า เพื่อนๆเดี๋ยวให้ตังก็พาไปดูนะฮะว่าบ่อใหญ่ขนาดไหนครับมีปลาหรือเปล่านะเข้าไปทางนู้นได้นะครับผม บอกไปว่ามันใหญ่มากทุกคน อันนี้ก็น้ำลงไปหน่อยนึงนะครับ
โอ้ ปลาจะมีสักตัวไหมเนาะ
ปลามีไหม
ปลาจะมีไหมคะจอดา
ไม่
มีมีมีเห็นวิ่งอยู่ค่ะ
บ่อใหญ่มาก
บ่อใหญ่มากนะคะ
น้ำเยอะๆนะครับ ฝั่งนี้มันจะเป็นน้ำตื้นฝั่งนู้นมันจะเป็นน้ำลึกแต่ว่าคือถ้าวิ่งไปถ้าไปวิ่งฝั่งนู้นคือ อาจจะ ที่ก้างอาจจะพังครับ ก็เลยต้องวิ่งฝั่งนี้ครับ เพื่อนๆมาวิ่งน้ำด้วยกันไหมครับ สนุกครับผม <laughs>
สนุกจีปะคะ
จริงครับผมเพราะว่าฝั่งนู้นน่าจะมีปลานะทุกคนเพราะว่าน้ำมันลึกมากๆครับ เลยตรงที่มันมีหนังครับทุกคน นี่สบายๆนะครับ สบายสบายครับเพื่อนๆมาแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่ค่อยยืนครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนฝั่งที่น้ำลึกนะนะผม ให้น้ำแห้งเร็วๆ แต่ผมกลัวว่าฝั่งนี้ ที่ก้าวของผมมันจะพังลงไปครับ
เอาประมาณนี้
น่าจะมีปลาช่อนอยู่หน้าทุกคน ที่โรคแบบนี้ นี่เพื่อนๆตอนนี้ น้ำยังไม่แห้งนะครับน้ำใกล้จะแห้งแล้ว
ว้า ว
ได้ปลานิลตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่จัดนะครับน้ำใกล้จะแห้งแล้วนะทุกคนตอนนี้
ว้าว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 สุดยอดเลยค่ะ
คือขอเก็บก่อนดีกว่าครับ ปลานิลตัวแรกของเรามาแล้วครับ โอ้โหทุกคนปลากระดีเยอะจัดไม่ได้เอาสวิงมาครับ ไม่รู้จับไหวหรือเปล่า อย่าลืมกลัวที่ก้ามันจะพังนะทุกคน เนี่ยการที่ไอ้เรา นี่เพื่อนๆตอนนี้น้ำใกล้จะแห้งนะครับมีปลาเยอะมากทุกคนเดี๋ยวจะ ช่วยเพื่อนๆดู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 เพื่อนๆนี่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  นี่นี่เพื่อนๆปลาหางแดงปลาหางแดง
ว้าว
มีปลาเยอะจัด
อืออือตัวใหญ่มากเลยค่ะ
มีปลานี้ด้วยทุกคน มีทั้งปลานี้ปลาหางแดงปลาช่อนเยอะจัด แต่น้ำใกล้จะแห้งแล้วนะ
โอ้
ลุยจับด้วยกันครับทุกคน
โห จับปลาด้วยกันค่ะ โหมีหอยด้วยตัวใหญ่มากเลยค่ะ ปลาเยอะมาก วันนี้ วันนี้เราน่าจะได้ปลาเยอะเนาะจอดาเนาะ
ที่ก้าไม่พังนะ แต่ว่าแบบว่าต้องรีบจับหน่อยทุกคน กลัวที่ก้ามันจะพังแล้วตอนนี้
โอ้เพื่อคนไหนว่างๆมาจับปลากับเราได้นะคะ น้ำแห้งแล้วค่ะ หอยลูกใหญ่มากเลยค่ะ
ลุย ลุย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 โอ้ยเพื่อนๆปลาชอบปลาชอบ ปลาช่อนหรือเปล่าหรือว่าปลานี โอ้โหปลานีปลานีทุกคนปลานี
ได้ไหมคะ
ได้ปลานีแล้วครับ
ว้าว
ปลาเยอะมากทุกคนปลาเยอะมากบ่อยนี้
สุดยอดเลยค่ะ
คุ้มครับคุ้มแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะลดจากฝั่งนี้ที่น้ำตื้นก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปจับที่น้ำลึกเมื่อกี้นะ โอ้โหหอยเอาเปล่า
เอาหมดค่ะ
หอยใหญ่มากนี่นี่ทุกคน หอยใหญ่มาก โอ้ปลากระดิ่งเยอะมากเลยทุกคน ป่านนี้ปลามีเยอะมากทุกคนแต่ว่าโต้งเบ็ดนี้มันมีหนัง คือต้องจับแบบว่าเบาๆทุกคนตัวชิก้ามันจะพัง ค่อยๆจับครับ ปลาช่อนไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะ ตอนนี้คือยังไม่มีวี่แววครับ มีปลากระดิ่งนะทุกคนเยอะมากนะครับ นี่ได้ได้หลายตัวแล้วเพื่อนเพื่อจะจับนะฮะ
ว้าวปลาอะไรตัวดา
นะ
นี่
ไป
ปลาช่อนหรือเปล่าเนี่ยวิ่งแล้ว ว้าวว้าวฮิฮิอากากิเลจิอเลจิโย
ได้ได้ได้
ได้ไหม
ได้ได้ได้ ปลาช่อนปลาช่อน
ว้าว เลยค่ะโอ้จอดา
ต้องรีบจับกันแล้วทุกคน
กุ้นเยอะ
กูเยอะแต่ว่าจับไม่ได้ไม่มีสูงครับ
ว้า ว
โอ้
โอ้เสียดายจัง
ปลากระดิ่งเยอะมากทุกคน
คุณเต้งเยอะมาก
โอ้ โหปลาเยอะจัดอะก็
โอ้
โอ้โห เยอะแบบว่าเยอะมากเลยแหละ
อี
รู้จักกันเลยรู้จักกันเลย เดี๋ยว ชิคก้ามาจากทางแล้ว โอ้โหปลากระดิ่งเยอะจัดฝั่งนู้นแหละปลาน่าจะมีเยอะ เดี๋ยวผมจะรู้จักฝั่งนี้ฝั่งนี้น่าจะเยอะจัด
น่าจะเยอะนะฝั่งเนี้ย
ฝั่งนี้เยอะแน่นอน
เพราะมันมี
เพราะมันอยู่ในน้ำลึกเลยทุกคน
เออใช่ อีอี
แต่ว่าโต้แบบนี้ต้องต้องค่อยๆจับนะทุกคน มันมีหนามเยอะมากครับ
เนี่ยพัดดูคิจิของผม
โอ้โหปลาหางแดงปลาหางแดงทุกคนนี่นี่นี่ เยอะมากเลยทุกคนตรงนี้น่าจะมีปลานะครับ เราดูกันเราดูกันเพื่อน ลุ้นกันลุ้นกัน พอจะมีปลาช่อนตัวใหญ่ให้เราได้จับบ้างไหม
ถ้ามาสามคนเนาะจอดาเนาะ
อืม
ช่วยกันจับปลาสักสองคน
ตัวนี้น่าจะมีนะครับ ผมว่านะ ทำไมหอยไม่วิ่งล่ะทุกคน ปลาเนี่ยวิ่งกันจาน เฮ้ยปลาช่อนปลาช่อนเฮ้ยปลาดุ
เอ้ยปลาดุกไม่ต้องจับนะเธอ
ปลาดุทุกคนปลาดุ ตัวไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่คือผมกลัวว่า
ไม่มีสวินอะ ว้าวสุดยอดเลยค่ะ
นะ ตกแล้ว สุดยอดที่ไหนตกแล้ว นี่ได้แล้วทุกคน
ปลาดุกเหรอ
ปลาดุตัวเล็ก
อืม
ปลาอะไรเนี่ย หายไปแล้ว ไม่กล้าออกออกหมดเลยทุกคน กลัวว่าที่กั้นอาจจะพังลงมา ตัวนี้มีแน่นอนทุกคน ว่าน้ำลึก ปันกระดิ่งปันกระดิ่ง
ว้าว ปลาโลมาปลาโลมา ไปไหนเนี่ย ตะกี้เห็นโลมาอยู่แวบๆสองตัวเลย เอ๊ะสองตัวหลุดแล้วตัวหนึ่ง ได้แล้วนะคะตัวหนึ่ง ปลากระดิ่ง ได้แผลแผลหนึ่ง จับปลาวันนี้สนุกมากเลยค่ะ
ปลาช่อนไม่มีเลยทุกคน ฮะฮะ ฮะ
ปลาอะไรคะ
เอาปลาช่อนปลาช่อนทุกคนตัวเล็กมากตัวเล็กจัดนะทุกคน มันจับที่น้ำตื้นฮะ
สุดยอดเลยค่ะ
น้ำลึกนี่คือเราจะยังไม่ท่วมนะทุกคน เดี๋ยวนี่
อืม ปลาตัวเล็กมากเลยค่ะ
ยังตัวเล็กครับ น่าจะมีนะทุกคน บ่อใหญ่ขนาดนี้นะฮะจากเมื่อกี้ฝั่งนู้นนะครับจากเมื่อกี้ฝั่งนู้นคือได้ปลาช่อนตัวเล็กแค่ตัวเดียวครับแล้วก็ปลาหนู ไม่กี่ตัวนะฮะ มาดูที่น้ำตื้นพอจะมีบ้างไหมครับ หรือว่าไม่มีแหละเนี่ย ตัวนี้โอ้ตัวนี้น้ำขามเยอะเลย พอจะมีปลาไหม มีหอยทุกคนมีหอยเก็บหอยด้วยครับ เฮ้ยปลาช่อนปลาช่อนทุกคน
อืม ตัวใหญ่ไหมคะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เฮ้ยไปไหนกันเนี่ย ตัวใหญ่อยู่นะทุกคน ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ช่วยกันดูหน่อยทุกคน ว่า ตัวแรกมาแล้วทุกคน
ว้าว
ปลาช่อนนะฮะ
ตัวใหญ่มากเลย
เฮ้ยไม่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 ทุกคน
อ๋อ หืม
นี่ทุกคน
ว้าว
ตัวนี้มีแน่นอนครับ
สุดยอดเลยค่ะจอด้า
เกี่ยว
ว้าวตรงนี้ก็มีตัวนึงนะคะ โอ้ย โอ้ย ฮะฮะ อืมได้ไหมคะ
ได้ได้ได้ ตัวใหญ่อยู่ครับทุกคน
ว้าว
ตัวใหญ่อยู่นะครับ
ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
มันจะมีสักตัวไหมเนี่ย มีหอยเก็บหอยทุกคน ตัวนู้นโอ้ได้ตัวเล็กตัวนึงทุกคน นี่นี่นี่
อ
ตัวนู้นน้ำลงไปเยอะแล้วทุกคนคือปลากระดีเยอะมาก
ืม
เดี๋ยวเราจะไล่จับอีกทีนึง เรามาจับข้ามๆก่อน ไม่รู้จะมีปลาช่อนเยอะหรือเปล่านะ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อืม
ตัวใหญ่
ปลาอะไรคะ
ปลาช่อนปลาช่อน
ว้าวโอ้
ว้าวทุกคนนี่
ว้าวเลยค่ะ
ตัวใหญ่แล้ว
ไหมนี้ได้ปลาเยอะมากเลยเนาะ อะไรเนาะ
ปลาน่าจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้แหละ แต่ว่าต้มมันมีหนักไหมด้วย มันแทงจี้เรา ปลาชอบปลาชอบทุกคน ปลาชอบตัวไม่ได้ใหญ่มาก
อืม
ไม่รู้วิ่งไปตัวนู้นหรือยังเนี่ย เฮ้ย นี่นี่นี่เพื่อนๆตัวไม่ได้ใหญ่นะครับ
อืม
โอ้มีแต่ปูครับทุกคนมีแต่ปูครับปู
อืม
มามาหาด้วยกันเพื่อนๆเราดูกันว่าผลงานของเราวันนี้จะได้ประมาณไหนนะครับ โอ้โอ้ เดี๋ยวตรงที่มันมีหนามเยอะจัดเลยทุกคน ปันกระดีลงไปฝั่งนู้นหมดแล้วทุกคน ไปรวมตัวกันหมดเยอะมากครับ เดี๋ยวเราไปจับกันอีกทีนึงครับ ที่เลยนะบท ไม่เห็นเลยเพื่อนๆไปไหนแล้วเนี่ย หอยหอย
อืม หอยลูกใหญ่มากเลยค่ะ ตะกี้มีปลาตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะคะ
แต่ตอนนี้คือ ไม่รู้ว่าไปไหนแล้วทุกคน
โอ้ ว้าว
เฮ้ย
ได้ไหมตัวนะ
เฮ้ยไหน
ได้ไหมคะ
เฮ้ยอย่านึกว่าเห็น นึกว่าเห็นแล้ว ไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยได้แล้วทุกคน
ได้ไหม
ตัวใหญ่มาก้
โอ
ตากล้องเห็นแล้วทุกคน
เห็นแต่จับไม่ได้ค่ะ
ตรงนี้ปลากระเบ็ดเยอะนะ
ตะกี้ตะกี้อยู่ตัวนี้แหละ
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ปลาน่าจะมีเยอะนะแต่ว่า เพราะว่าบ่อมากว้างนะทุกคนเราจะยังไม่ท่วมนะ ฝั่งนู้นเราจะยังไม่ท่วมนะทุกคนที่น้ำลึก โอ้มันมีรูปุงนะไม่รู้ว่าปลาเข้าไปเปล่าทุกคน แต่ว่า รู
อืม
ล้วเข้าไปไม่ได้
จะมีให้เราอีกสักตัวหนึ่งไหมคะ
อ๋อได้นะไม่ให้พ่อช่วยมาตีเท่านั้นรู้มั้ย
เหรอ
อืมตีเท่าไหร่ ให้กี่เท่าไรก็เขินเนี่ย เตะไม้ยัน ก็เลยจับ ว่า น่าจะซ่อนตัวเลย
อืมเราได้หอย กุ้นหอยปูปลาเยอะแล้วนะคะ โห
ตรงนี้ มันน่าจะมีกบนะทุกคน แต่มันไม่มีนะทุกคน มีแต่ปูนะ ปูนี่แบบว่ามันเยอะนะทุกคนเนี่ย
เพื่อคนไหนอยากกินปลามาจับกับเราได้นะคะ
ใช่ฮะ เรามาจับด้วยกันทุกคน
เพราะว่า
มาวิ่งน้ำด้วยกัน
จับปลาสนุกมากเลยค่ะ
ใช่ครับ สนุกจริงๆนะทุกคนตอนนี้ก็ได้หลายตัวอยู่นะวันนี้ แต่ได้ไม่เยอะมากนะแต่ก็ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปไล่จับฝั่งโน้นกันทุกคน ฝั่งนี้เราจับแบบว่า ล้างน่าจะมาซ่อมตัว เพราะมันมีโต๊ะแบบนี้เยอะเนาะ มันน่าจะซ่อมตัวนะทุกคน
อืม
ยันหลุยเลย
Kyawda Aearr(จอดามีปลาตัวนึงค่ะ
ไหนไหนไหน
มีตัวนี้ค่ะ ตัวใหญ่มากเลยไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรค่ะโอ้นี่ปลาช่อนตัวเล็กมีตัวนึง
ปลาอะไรฮะ
วิ่งกลับเข้าอีกฝั่งนึงแล้ว นี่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 
นี่นี่ปลาช็อกเกอร์ปลาช็อกเกอร์
โอ้
ปลาช็อกเกอร์นะฮะตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่แบบนี้กินได้นะทุกคน
มีนี่ใต้นี้ตัวหนึ่งค่ะ
อันนี้เหรอ
ตัวเล็ก ตะกี้เห็นอยู่ค่ะ
ตรงไหนเนี่ย
ไม่รู้หายไปไหนแล้ว
เห็นเลย
น่าจะ นินแล้วมั้งคะ
มีเก็บหอยก็ได้ หอยเยอะจัดเนาะ
เยอะค่ะ
ปลาชอบตัวเล่นอยู่นี่เหรอเมื่อกี้
อืม
น่าจะมีอ๋อ
ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรค่ะ
หาไม่เจอเลยทุกคนมันมีเศษไม้เยอะเกินไป น่าจะมุดตัวเข้าไปในเศษไม้ ใต้โคลงเนี่ย เพราะว่าเศษไม้นี่มันมีหนามอยู่ครับ เราดูกันนะครับว่าบ่อนี้เราจะได้ประมาณไหนครับทุกคน โอ้โห
มีปลาไหมคะ
ปลากระดิ่งเยอะจัด ปลากระดิ่งลงไปรวมตัวตรงนี้
ถ้าเอาสวิงมานี่ดีเลยเนาะ Kyawda
นี่ปลาช็อกเกอร์ทุกคนปลาช็อกเกอร์ เออปลากระดิ่งเยอะจัดทุกคนดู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 ตัวใหญ่มากครับมีมีมีทุกคนผมมีปลาช็อกเกอร์ตัวใหญ่ด้วยทุกคน นี่เพื่อนๆนี่ปลาช็อกเกอร์ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ
โอ้
ตัวใหญ่เนี่ยอร่อยครับทุกคน คือแบบว่าไปย่าง ไปย่างกินเนี่ยอร่อยแน่นอนครับทุกคน มีหอยกาบด้วยทุกคน นี่
อืม
มีปลาเยอะจัดตัวนี้ เยอะจริงๆครับทุกคนคือเราจะจับไม่หมดครับทุกคน อ๋อ
เราจะมาดูกันว่า Kyawda ได้ปลาตัวเล็ก เยอะ มากน้อยแค่ไหนนะคะ Kyawda ได้ปลาตัวเล็กเยอะไหมคะ
ไปกันเลยโอ้ตอนนี้ปลาทอดยังเหลือหลายตัวนะแต่ว่าน้ำมันเพิ่มเร็วมากทุกคน เราไปดูผลงานกันครับว่าได้เยอะขนาดไหนทุกคนจะไปเยี่ยนหอยกับปลาครับ ได้ปลาตัวใหญ่กี่ตัวปลาตัวเล็กกี่ตัวนะครับได้หอยประมาณไหนครับ หอยเชอรี่ในต่างก็ชมเก่งมากทุกคน ไปกันเลย นี่ครับเพื่อนๆผมงานที่เราได้มาวันนี้นะครับหอยเชอรี่ครับทุกนี่นี่นี่หลังที่เราได้มานะครับมันดูกันนะครับ ว่าเยอะขนาดไหนครับดูดูดู
โอ้
เยอะมากครับทุกคนดูดูดู มีปลานิลตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับทุกคนตัวใหญ่มาก นี่ปลาซักเกอร์ทุกคนปลาซักเกอร์ตัวเล็กนี่เราจะปล่อยนะครับ ปลาซักเกอร์ตัวเล็กครับ ตัวเล็กตัวเล็กโอ้ตัวเล็กเยอะจัดทุกคน จับมาได้ไงเนี่ย โอ้โห เยอะจัดนะทุกคนดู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  เดี๋ยวเราจะปล่อยนะทุกคน ปลาซักเกอร์ตัวเล็กหลังผักนิดนึง ดูครับทุกคนว่าปลาเยอะขนาดไหนครับ นี่ ปลาช่อตัวใหญ่ครับทุกคน ตัวนี้ก็ตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็ใหญ่นะครับทุกคน ว่าได้ปลาช่อตัวใหญ่กี่ตัวนะ สี่ตัวห้าตัวนะ แล้วก็ปลานิลครับปลานิลตัวใหญ่ครับ นี่ เพื่อนๆ ก็ได้อยู่นะครับทุกคน ส่วนปลาซักเกอร์ตัวเล็กนี่เราก็จะปล่อยนะครับ นี่ทุกคนเราได้ปลา ปลากระดิ่งนี่เยอะจัดทุกคนโอ้โหปลากระดิ่งนี่โอ้โหแบบว่ามันเยอะมากๆเลยทุกคน ปลาหางแดด้วยครับ ปลาหางแดก็ตัวเล็กนะครับ วันนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคน ดูดูดูทุกคน ปันกระดิ่งลงไปใน พันโตชวางนะ จับไม่ทางนะเยอะมากทุกคนวันนี้ได้เยอะมากๆครับประมาณกี่กิโลนะแต่ก็ดูกัน
ประมาณสองสองสามโลได้อยู่ค่ะ
สองสามโลเนาะ
ค่ะ
สองสามโล <coughs> สองสามโลได้อยู่ครับทุกคน โอ้ทุกคนมาดู ปลานี้ตัวใหญ่มากครับ ทุกคนตอนนี้ก็เราก็ได้ประมาณนี้ครับทุกคน ถ้าเพื่อนๆอยากให้เราไปทำคลิปอะไรก็มีบอกครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากครับชอบใจคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมครับผมเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ